หนึ่งสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราทุกคนรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่สำคัญมากที่สุด ความเชื่อนั่นเองค่ะ ความเชื่อทำให้ชีวิตของเราเป็นไปตามนั้นได้อย่างแน่นอน วันนี้ไม่ว่าคุณต้องการอะไรใฝ่ฝันปรารถนาสิ่งใดในด้านใดของชีวิตก็ตาม รู้หรือเปล่าว่า ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นนั่นมันเกิดขึ้นจากความเชื่อของคุณค่ะ และวันนี้หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณเชื่อ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในขณะปัจจุบันคุณกำลัง ใช้ชีวิตตามความเชื่อแบบเดิมๆ ความเชื่อในอดีตไม่เป็นไร รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เราก็แค่ปลูกฝังความเชื่อใหม่ๆเข้าไป และจงเชื่อมันอยู่อย่างนั้น และวันหนึ่งความฝันเป้าหมาย สิ่งที่คุณต้องการ มันก็จะเริ่มทำงานตามที่คุณเชื่อ ความเชื่อเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้คนเราทุกคนไปสู่ชีวิตที่ต้องการ ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความฝันของคุณ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเอง สิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เพียงใด มันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือความเชื่อของเรานั่นเองค่ะ เพราะความเชื่อจะผลักดันให้เป้าหมายความฝันของคุณเกิดขึ้นจริง วันนี้คุณมีความเชื่อให้กับตัวของคุณเองมากแค่ไหนคะ เชื่อในความฝันของคุณมากเพียงใดว่ามันเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะ เปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณใหม่ แล้วชีวิตของคุณก็จะเป็นไปตามความเชื่อ เป็นไปตามสิ่งที่คุณเชื่อมากที่สุดค่ะ มุ่งมั่นใฝ่ฝันและก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำควบคุมความคิดของคุณให้เชื่อในด้านดีด้านบวกเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ